ฮีทสโตรกในสัตว์เลี้ยงอันตรายที่เจ้าของต้องรู้
ฮีทสโตรกในสัตว์เลี้ยงเกิดจากการที่สัตว์อยู่ในสภาพแวดล้อมที่อุณหภูมิสูงเกินไป จนไม่สามารถระบายความร้อนได้ทัน ซึ่งอาจจะมาจากสภาพอากาศที่ร้อนจัด การทิ้งสัตว์ไว้ในรถ หรืออยู่ในที่กลางแจ้งเป็นเวลานานๆ โดยธรรมชาติ สุนัขและแมวจะมีต่อมเหงื่อบริเวณฝ่าเท้าและจมูก การระบายความร้อนจึงต้องอาศัยการหายใจและการหอบเป็นหลัก หากร่างกายของพวกเขาไม่สามารถระบายความร้อนได้ทัน ก็จะเกิดภาวะฮีทสโตรกขึ้นได้ค่ะ อาการของฮีทสโตรกได้แก่ หายใจหอบ น้ำลายไหลมากผิดปกติ เยื่อบุตาและเหงือกมีสีแดงเข้ม กระวนกระวาย ไม่อยู่นิ่ง อาเจียน ถ่ายเป็นเลือด ซึม อ่อนแรง หรือหมดสติ ย้ายสัตว์ไปที่อากาศถ่ายเทสะดวก ใช้ผ้าชุบน้ำเย็นเช็ดตัวโดยเฉพาะบริเวณอุ้งเท้า รักแร้และขาหนีบ ให้ดื่มน้ำเล็กน้อยโดยอย่าบังคับ เปิดพัดลมและแอร์ช่วยลดความร้อน และรีบนำส่งสัตวแพทย์ทันทีค่ะ อย่าลืมดูแลน้องหมาน้องแมว ให้มีสุขภาพดีในช่วงหน้าร้อนนี้ด้วยนะคะ